เมนูวันนี้เราลองมาทำบะหมี่ยำปลาทับทิมทอดครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อว่าวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบของบะหมี่ยำปลาทับทิมทอดกันครับ เนื้อปลาทับทิมหนึ่งตัวนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเช่นเดิมแล้วก็วันนี้สีสวยเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะเนื้อปลานี้ไปคลุกกับเกลือนะครับแล้วก็แป้งอเนกประสงค์ เนื้อปลาก็ตัดขนาดพอคำสำหรับทานง่ายๆนะครับเวลาไปทอดกลายเป็นเนื้อปลาทอดก็จะได้ทานอร่อยๆด้วย เรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ ตัวเส้นบะหมี่สำเร็จรูปนะครับก็จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้อย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะเป็นยำยำมาม่าไวไวหรือแม้กระทั่งนิชชินนะครับก็เอาที่ชอบแล้วกันที่ถูกใจผมว่าเส้นแต่ละเส้นก็มีลักษณะคุณสมบัติหรือว่าเอกลักษณ์ของตัวเองเลือกอันที่ชอบครับ พูดพูดไว้เผื่อสปอนเซอร์จะเข้า ตัวน้ำที่จะยำนะครับก็มีน้ำปลาประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับน้ำตาลปี๊บสักหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกป่นก็ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วแต่ว่าเราชอบเผ็ดมากน้อยแค่ไหนก็ใส่ไปก่อนถ้าว่าเผ็ดยังไม่พอก็ค่อยเพิ่มได้นะครับแล้วก็มีน้ำพริกเผาอีกประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ อีกอันนึงให้ความเปรี้ยวนะครับก็เป็นพวกมะนาวน้ำมะนาวอีกประมาณสักสามลูกหรือว่าสองลูกแล้วแต่ความชอบแล้วกัน รสชาติพวกนี้ก็อย่างที่บอกครับบางทีเราทำไปก็ต้องค่อยๆชิมไปด้วยว่ารสชาติเป็นยังไงถูกปากเราหรือเปล่านะครับ มาดูองค์ประกอบอื่นๆครับ ส่วนที่จะมาประกอบเพิ่มรสชาตินะครับก็มีตัวหอมแดงซอยครับประมาณสัก สามสี่ หัวก็ได้ซอยให้เรียบร้อยนะครับใบมะกรูดก็ซอยเป็นเส้นๆเพื่อที่ว่าเราจะได้คลุกลงไปด้วย พริกขี้หนูครับเป็นพริกขี้หนูสวนก็เช่นกันซอยให้เป็นเล็กๆแล้วก็โรยเข้าไปตามความชอบของเรานะครับ ใบสะระแหน่ครับก็เด็ดเป็นใบๆแล้วก็เดี๋ยวเราคลุกลงไปกับยำของเรานะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมคลุกเนื้อปลากันเลยครับ คลุกเกลือก่อนครับเพื่อลดความคาว แล้วก็แป้งอเนกประสงค์เพื่อช่วยให้น้ำมันไม่กระเด็นนะครับเวลาทอด เมื่อคลุกเนื้อปลาเสร็จดีเรียบร้อยแล้วตั้งกระทะเตรียมทอดปลากันได้เลย เนื้อปลาทอดได้ที่แล้วนะครับสีเริ่มสวยเลยทีเดียวเอาขึ้นจากกระทะกันได้เลยครับ หลังจากนั้นตั้งหม้อน้ำแล้วลวกเส้นกันครับ ลวกเส้นไปสักพักหนึ่งนะครับให้เส้นเริ่มนิ่มไม่ต้องนานเกินไปเดี๋ยวเส้นจะเละนะครับ และเมื่อลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้นจากหม้อเอาผ่านน้ำเย็นสักรอบนึงครับเพื่อที่ว่าเส้นจะได้อยู่ตัวไม่เละเกินไป ตอนนี้ได้ทั้งเส้นแล้วก็ได้ทั้งปลาทอดเรียบร้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มาเริ่มทำตัวน้ำยำกันครับ สำหรับน้ำยำนะครับก็เริ่มที่น้ำปลาเลยครับ หลังจากนั้นเอาน้ำตาลปี๊บละลายไปได้เลยครับ ตามด้วยน้ำพริกเผา น้ำมะนาว แล้วก็พริกป่นครับ ลองชิมดูรสชาติด้วยนะครับว่าเผ็ดเปรี้ยวหวานตามที่เราชอบหรือยัง เติมมะนาวอีกหน่อยดีกว่า เมื่อได้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใส่ตัวบะหมี่กันเลยครับ ได้บะหมี่มาแล้วก็ใส่น้ำยำลงไปครับ ค่อยๆทยอยใส่จะดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่แฉะเกินไป หลังจากนั้นตามด้วยปลาทอดครับ หอมแดงซอย พริกขี้หนูสวน แล้วก็ใบมะกรูดซอยครับ คลุกเคล้าให้เรียบร้อยเลยนะครับ เมื่อคลุกเคล้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้บะหมี่ยำปลาทับทิมทอดครับมาแต่งหน้าอีกนิดนึงครับใส่ใบสะระแหน่แล้วก็พริกด้านบน ลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยเขียนคอมเมนต์พูดคุยแนะนำรายการกันได้นะครับและต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วย ขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ